วันนี้จะพาไปดูหนังผีนะครับซึ่งสมัยก่อนถือว่าโด่งดังมากๆนะครับเป็นบทประพันธ์ของชูวงศ์ฉายจินดานะสร้างโดยบุษรินภาพยนตร์ตั้งชื่อเรื่องไว้ว่า พระจันทร์แดง นางเอกก็คือคนนี้แหละครับคุณอรัญญานามวงศ์ ส่วนพระเอกก็คือมิตรชัยบัญชา แล้วเรื่องนี้แปลกหน่อยนะครับมิตรชัยบัญชานั้น รับบทเป็นสางนะครับก็คือเป็นเหมือนเสือ จะเป็นเสือหรือเป็นสาง ต่อเมื่อคืนวันพระจันทร์แดง ผู้ที่สร้างเรื่องนี้ก็คือคุณบุษกรสาครรัตน์นะครับแล้วก็มีคุณณรงค์ภูมินทร์เป็นผู้ดำเนินงานสร้าง มาแล้วครับนิดหนึ่งครับนี่แหละครับสางที่แสดงโดยพระเอกมิตรชัยบัญชา แต่ว่า ตัวที่อยู่นี้ไม่แน่ใจนะครับว่าใช้ stand-in หรือเปล่านะครับเพราะว่าใส่หน้ากากเป็นสางแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นมิตรหรอกครับใช้คนอื่นแทนก็ได้นะครับผู้ที่กำกับหนังเรื่องนี้ก็คือ ครูเนรมิตนะครับแล้วหนังเรื่องพระจันทร์แดงนั้นก็ออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่หกเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่โรงหนังเอ็มไพร์ปากคลองตลาดนะครับ นี่พระเอกมิตรชัยบัญชานะครับรับบทเป็นคุณหมอนะครับ รักษาคนไข้ แต่ว่าตัวเองนั้นต้องมากลายเป็นสางเมื่อคืนวันพระจันทร์แดงนะครับแต่ว่าตอนนี้คุณอรัญญายังไม่รู้นะครับแค่สงสัยนะครับว่า จะใช่เป็น สางหรือเปล่านะครับ ก็ต้องพิสูจน์หน่อยนะครับดึงหน้าดู เห็นไหมครับ เพราะว่าที่เห็นเมื่อสักครู่จนเป็นลมนั้น หน้าคนละแบบนะครับ นี่คุณบุษกรสาครรัตน์นะครับ ผู้สร้างหนังเรื่องนี้แหละครับมาแสดงด้วยเป็นดาราอยู่แล้วนะครับ ก็เล่นเป็นวิญญาณนะครับที่คอยจะมาส่งข่าวให้ คุณ อรัญญาทราบ คนที่จะตกเป็นเหยื่อสวาทของคุณอดุลดุลยรัตน์ในเรื่องนี้นะครับ รวมทั้งคนนี้ด้วยนะครับคุณจอมใจจริน ก็จะต้องหาทางกำจัดคนที่จะมาเป็น เรียกว่ามาเป็นของใหม่สำหรับคุณครูอดุลในเรื่องนี้นะครับก็เลยต้องกลั่นแกล้ง คุณเพชรคุณอรัญญากะให้ตกหน้าผาแต่ว่า วิญญาณของคุณบุษกรนะครับซึ่งเสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นวิญญาณยังวนเวียนอยู่นะครับ ก็ มานะครับมาช่วย แล้วก็ทำให้คุณ จอมใจจริน ตก หน้าผาตายเองนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังสิบหกมม.ภาคสดๆนะครับ ในสมัยก่อนเวลาฉายในโรงภาพยนตร์ ก็จะต้องมีนักพากย์ไปนั่งพากย์กันสดๆนะครับทำเสียง background เสียงหมาหอนเสียงอะไรนี่ก็ทำกันสดๆนะครับนี่แพ้ดอกดอกไม้นะครับดอกปริชาติ แล้วแพ้หุ่นนี่ครับ โยนทิ้งนะครับ คุณอรัญญาก็สงสัย วันนี้ที่ผมตัดมาให้ดูนะครับจะตัดให้ดูเฉพาะฉากที่เป็นเรื่องราวของสางเป็นเรื่องราวของวิญญาณ มีคุณครรชิตขวัญประชานะครับพระเอกน้องใหม่ในปีนั้นแหละครับ ที่เข้ามาแสดงร่วมกับพระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงเป็นหมอเหมือนกันนะครับ มีคุณอดุลดุลยรัตน์นะครับหลังจากที่ เรียกว่าทำเสน่ห์แล้วก็ ใช้คาถาจนคุณอรัญญาสลบก็หมายจะปล้ำแต่ว่า ผีคุณบุษกรนะครับผีเมียเก่าในเรื่องนี้แหละครับเข้ามาแล้วกัดดูดเลือดนะครับ เห็นไหมครับ ฉากที่ให้ดูก็คือฉากที่ เป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับที่ ต้องการจะสื่อถึงว่าเมื่อห้าสิบห้าปีที่แล้วนะครับหนังเรื่อง พระจันทร์แดงที่ชาวบ้านเรียกว่าเป็นหนังผีนะครับจริงๆก็ คล้ายๆหนังผีฝรั่งนะครับเป็นสางนะครับนี่ล้อต๊อกนะครับเป็น ชาวเขาซึ่งมีเวทมนต์นะครับ คอยที่จะกลั่นแกล้งคนนะครับ คุณอรัญญานี่เข้ามาที่ บ้านพักของหมอที่ไรก็เจอนี่แหละครับสางนี่จะกินของดิบๆสุกๆนะครับ แต่ว่าเธอต้องการจะช่วยเธอก็ไปเก็บดอกไม้วิเศษนี่แหละครับเอามานะครับ หนังเรื่องนี้ที่มีฟิล์มดูอยู่ได้นั้นเพราะว่าคุณโต๊ะพันธมิตรนะครับเป็นคนไปพบฟิล์มอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็นำฟิล์ม ชุดนี้มาเทเลซีนนะครับจากนั้นก็ พากย์บันทึกเสียงนะครับโดยทีมงานพันธมิตรนะครับส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็นำออกเป็นแผ่น วี ซี ดี ที่จำหน่ายนะครับ แรกๆที่ออกนะครับก็หวาดๆนะครับว่าคนจะไม่ซื้อดูนะครับเพราะว่าสภาพหนัง สีค่อนข้างจะไม่ค่อยสวยนะครับ ก็จริงแหละครับคนไม่ซื้อดูนะครับยกเว้นแต่คนที่ชอบพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับก็ต้องซื้อดูนะครับเพราะว่าถือว่าเป็น หนังที่หาดูได้ยากแล้วก็มีฟิล์มเหลืออยู่ชุดนี้ชุดเดียวจริงๆแหละครับเพราะหลังจากที่ทำแผ่น ซีดีออกมาแล้ว ก็ทำให้รู้ว่านะครับคนที่จะซื้อหนังไทยเก่าดูนั้นเขาเลือกที่จะดูหนังที่เป็นหนัง สีสวยๆนะครับหนังมีเส้นฝน หนังสีเพี้ยนๆนะครับ คนที่กึ่งๆหรือกลางๆชอบไม่ชอบนะครับก็จะไม่เลือกซื้อดูนะครับ เว้นแต่ว่าคนที่ชอบหนังเก่าจริงๆแล้วก็ชอบพระเอกมิตรชัยบัญชา ก็จะยอมซื้อไปดูทั้งๆที่สีไม่ค่อยสวย แต่ว่าที่ท่านเห็นอยู่ในภาพชุดนี้นั้น ผมนำไฟล์ภาพมาปรับสีใหม่นะครับเพื่อที่จะให้สีเหมือนธรรมชาติบ้างหน่อยนะครับ ก็เพื่อที่จะแนะนำนะครับว่าคนทำหนังเก่าอย่างคุณโตพันธมิตรซึ่ง ทำหนังมิตรชัยบัญชาอยู่หลายเรื่องนะครับก็ทำออกมาแล้วก็เรียกว่า ขาดทุนแทบทุกเรื่องนะครับเพราะว่าบางส่วนนั้นมีคนซื้อแล้วก็นำไปลงเต็มเรื่องในช่อง YouTube คนก็เลยไม่ซื้อดูนะครับรอดูฟรีนะครับ ช่วงแรกๆนั้นถ้าเจอฟิล์มหนังที่ไม่ค่อยสมบูรณ์หรือว่าไม่จบนะครับคุณโตพันธมิตรก็จะให้พวกเรานะครับเอานำมาลง ในช่อง YouTube นะครับเพื่อไม่ให้หนังเหล่านั้น สูญหายนะครับบางเรื่องถ้าหนังยังพอจะสมบูรณ์อยู่บ้างนะครับพวกเรานะครับก็จะช่วยกันพากย์เสียงซึ่งคิดว่าหลายท่านก็คงจะเคยดูนะครับหนังที่พากย์เสียงโดยลุงมนัสป้าเทพป้าแตงป้าสุนะครับนั่นก็คือหนังของพวกเรานะครับกลุ่มไปหวานหวานหวานนะครับแต่ถ้าเรื่องไหนนะครับสั้นเกินไปหรือว่าไม่ค่อยสมบูรณ์ ก็จะใช้วิธีฉายแล้วก็ผมก็จะเป็นคนบรรยายแบบนี้แหละครับให้ท่านฟัง เพราะว่าบางทีฉาย เปิดเพลงประกอบเฉยๆนี่คนก็ไม่ดูนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับปัจจุบันนี้ช่องเราต้องปรับตัวนะครับเพราะว่าจะต้องทำให้เป็นช่องภาพยนตร์เพื่อการเรียนรู้นะครับ ดูหนังดูความบันเทิงแล้วก็ได้ความรู้นะครับพูดคุยกันหนังสมัยก่อนนะครับอย่างเรื่องนี้นะครับต้องประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่ผมปรับสปีดให้เร็วเพราะว่าผมจะให้จบ ภายในสักสิบนาทีนะครับโดยจะเน้นไปที่ฉากที่เป็นเรื่องของอิทธิฤทธิ ปาฏิหาริย์หรือว่า เมื่อ พระจันทร์แดงแล้วตัว พระเอกมิตรชัยบัญชาต้องกลายเป็นสางอย่างนี้แหละครับก็ เน้นดูนะครับว่าหนังสองชั่วโมงครึ่งนั้นจะมีฉากที่ เห็นฉากแบบนี้สักกี่นาทีนะครับซึ่งก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะครับซึ่ง ถ้าเป็นดูในโรงหนังสมัยก่อนคนก็จะสนุกสนานจะอินไปกับเรื่องราวต่างๆนะครับเพราะว่าไม่ใช่มีแต่เรื่องของผีอย่างเดียวนะครับเรื่องตลกนะครับ เรื่อง คิวบูนะครับต่อสู้ฟาดฟันก็ยังมี นี่หมอผีครับ ล้อต๊อกนะครับหลายเรื่องนะครับที่เป็นหมอผีแบบนี้นะครับหมอผีของชาวเขา ฉากนี้ก็จะเป็นฉากที่ตัดสลับนะครับจะให้นี่ครับเห็นคุณ ครรชิตขวัญประชา คุณอรัญญานามวงศ์นะครับนางเอกของเรื่องกำลังดูหมอผีล้อต๊อกนะครับทำพิธีแล้วก็จะให้ มิตรชัยบัญชา กินเลือดสดๆนะครับ นี่ครับดื่มเลือด เหมือนถูกสะกดจิตนะครับ นี่ขันไม้นะครับแล้วก็ พอซูมเข้าไปก็จะเป็น เลือดสดๆคุณอรัญญาก็กลัวแต่ว่าคุณกชิตจะบอกว่ามันเรื่องเป็นเรื่องของพิธีกรรมนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ให้ดูต่อ ไม่ใช่เลือดอย่างเดียวนะครับนี่ให้ฝ่ายหญิงกิน แล้วก็ใช้วิธี นี่ครับสดๆเลยนะครับ หมูครับ <laughs> นี่ครับ ให้กิน กำลังกัดครับตะโกน ทีนี้พิธีแตกครับจับตัวครับ นี่เป็น ช่วง ท้ายเรื่องนะครับ แล้วนี่ก็ท้ายเรื่องจริงๆนะครับตอนที่ มิตรชัยบัญชานั้นจะต้อง เป็นสางแล้วก็ฆ่า นะครับแต่ว่า ถูกคุณคันชิตนั้นบอกวิธีแก้นะครับสางก็เลยไปเป็นที่ คุณล้อต๊อกนะครับมิตรชัยบัญชาก็เลยยิงสางนั้นนะครับ หนังเรื่องพระจันทร์แดงที่ออกฉายเมื่อห้าสิบห้าปีที่แล้วนะครับและคนชอบกันมากก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับ